สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอารถซุปเปอร์จิ๋ว มาส่งบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้กำลังเดินทาง ตอนนี้นะครับมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ นะครับผมบรรยากาศบ้านลูกค้าครับ นี่นะครับ กำลังจะเอารถซุปเปอร์จิ๋ว ลงมาส่งลูกค้าครับผม
ขึ้นเหยียบเบรกแล้วบ่นั่น เบรกมือบ่มีบ่
ก็นะ จากร้านไพรัตการเกษตรนะครับสาขาศรีสะเกษและสาขากันทรังนะครับ ลูกค้าสนใจทักได้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเอาลงมาจอดบ้านลูกค้า จอดเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ